สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็ เนื่องจากมีคำถามมากมายเช่นกันนะครับ เกี่ยวกับการอัดเสียงหรือไลฟ์สดเข้าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมเคยทำไว้มันก็จะมีแบบสองตัวนะฮะนี่ <coughs> iRig iRig แบบนี้นะฮะกับตัว ตัวนี้มันเป็นว่ามันเป็นเหมือนกับตัวเชื่อมต่อเหมือนอะแดปเตอร์ของ Audio Interface ประมาณนั้นนะ ลักษณะการใช้งานมันก็จะมีความที่จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่า อย่างอย่างตัวนี้ iRig ธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีขั้วแค่ สามจุดห้า มิลใช่ไหมฮะ แล้วก็ออกพวกอะไรอย่างเงี้ยก็มีน้องๆหลายคนถามว่า เอ๊ะแล้วผมจะฟังเสียงได้ยังไงอ่ะ ทำให้ผมแบบผมก็เข้าใจผิดนะในหลายๆหลายๆที่เราทำอยู่นะฮะ ถ้าเราจะเล่นกับเอฟเฟกต์อันนี้นะ iRig นะฮะ ถ้าจะเล่นกับเอฟเฟกต์กีตาร์ ก็คือเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะ GarageBand หรือว่าเป็นพวกอะไร Tonebridge อะไรประมาณนั้นนะ เราจะสามารถมอนิเตอร์มันได้ด้วยการเสียบที่หูฟังเนี่ยช่องหูฟังของ iRig นี่แหละ สามารถต่อออกไปลำโพงอะไรได้เลย หรือต่อหูฟังออกเล่นได้เลยนะครับประมาณนั้น ถ้าหูฟังมันเบาผมก็เลยไปบอกน้องว่า ถ้าหูฟังมันเบาก็ต่อออกไอ้พวกนั้นไป แต่นี่ผมเข้าใจว่า เล่นผ่านเอฟเฟกต์นะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราอัดเสียง เข้า ในวิดีโอจะไม่สามารถมอนิเตอร์เสียงได้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแล้วกันว่าเราจะมอนิเตอร์เสียงออกไปได้อย่างไร แล้วจะต่อแบบไหนที่จะทำให้เราได้ยินเสียงแล้วพร้อมกับเล่นไปพร้อมกันด้วยได้ประมาณนั้นสำหรับ iRig เนาะ iRig นี้ก็ย้ำเช่นเคยว่า ขั้วของโทรศัพท์ แต่ละเครื่องนะฮะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ผมไม่สามารถรู้จริงๆว่า เครื่องของน้องๆแต่ละคนนะน้องบอกว่าใช้อ่า Oppo Reno อะไรสักอย่างนะอ่า Xiaomi อะไรนะผมไม่ทราบจริงนะอันนี้ต้องไปหาข้อมูลของโทรศัพท์ของแต่ละท่านเอาเองนะฮะไม่รู้จริงๆนะฮะเพราะผมก็การันตีไม่ได้ว่าจะใช้ขั้วไหนที่มันถูกต้องอ่ะเหมือนกันกับของ iPhone Apple เนี่ยมันก็ต้องใช้ขั้วของเขาที่แท้จริงไม่งั้นมันจะต่อไม่ติดเหมือนกันนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีต่อติดหรือเปล่าแต่ว่าเขาการันตีแน่นอนว่าถ้าใช้ของแท้มันติดแน่นอนประมาณนั้นนะไม่ต้องไปสุ่มหาไปเรื่อยๆประมาณนั้นมันก็เสียบกันอยู่แค่นี้คือมันเป็นตัวแปลงขั้วนี่แหละ เนี่ยแปลงขั้วของไอ้นี่ใช่ไหมให้มันเป็น ขั้วเดียวกับขั้วของโทรศัพท์นั่นเองเห็นไหมเป็น Lightning ผมก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนี่ อันนี้ในกรณีอ่ะผมทำเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ กรณีที่เราจะเล่นพวก GarageBand พวกอะไรเราจะมอนิเตอร์เสียงออกไปได้เนี่ยเสียบหูฟังตรงเนี้ยช่องหูฟังของเขาได้นะแต่ถ้าบอกว่า อ่ะลองให้เห็นตัวอย่างก่อนดีกว่าถ้าอัดวิดีโอมันจะแตกต่างกันอีกนะอัดเข้ากล้องวิดีโอมีความแตกต่างกันอ่ะผมจะใช้สายแบบนี้ เป็นสาย เอ วี Audio นะที่ผมมีผมก็จะมีอยู่บ้านเนี่ยมันใช้แบบนี้จริงๆใครมีแบบอื่นก็ใช้ได้นะที่เป็นขั้วที่จะสามารถที่จะต่อเชื่อมได้ประมาณนี้ ผมก็ใช้ตัวเนี้ยที่มันเป็น มันเป็น เอ วี Audio อะไรประมาณนั้นด้านหลังเป็นอีก สามจุดห้า มิลนะฮะผมก็เสียบเข้าพวกเครื่องขยายต่างๆเนี่ยผมก็เข้าไปหน้า Audio Interface ก็ได้นะหรือพวก อ่า power amp หรืออะไรที่มันสามารถจะขยายเสียงได้เพราะว่าผมขยายเสียงด้วยลำโพง Studio Monitor นะฮะในห้องนี้ไอ้ขั้วด้านหนึ่งมันก็เป็นเนี่ย สามจุดห้า มิล อย่างนี้นะทั่วไปเหมือนขั้วหูฟัง เราก็เสียบออกตรงนี้นะฮะเนี่ย เสียบออกช่องหูฟังของ iRig นี้ในกรณีที่เราใช้แอปพลิเคชันนะฮะอ่ามันจะมันจะแตกต่างกันตรงนี้ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจากนั้น เหลือขั้วหนึ่งมันจะเป็นกีตาร์ใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวผมจะตอบโจทย์น้องอีกท่านหนึ่งนะฮะถ้าว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ wireless ได้ไหม นี่เดี๋ยวใช้ wireless เลยนะฮะจะได้เห็นภาพกันไปด้วยกันนะผมใช้ wireless คือจะใช้กีตาร์ จี ที อาร์ เอส ในการต่อนะฮะ เปิดเครื่องไปเลยนะไม่ตัดเลยแล้วกันยิงยาวไป อ่า เดี๋ยวเปิดเปิดกีตาร์ก่อน อ่ะโอ้ย ไม่ติดไม่ติด โอเคติดแล้วนี่นะผมจะใช้ wireless เสียบเข้าไปในช่อง Input นะฮะของของกีตาร์อ่ามองเห็นไหม หน้าวันนี้นิดหนึ่งอ่า ของ iRig นะนี่ ก็คือเราจะไม่ต่อสายกันแหละมันก็คือ wireless ธรรมดาเดี๋ยวห้อยไว้อย่างนี้ก่อนนะก็ประมาณนี้อันนี้คือใช้กีตาร์ จี ที อาร์ เอส ที่มันเป็น wireless ในตัวนะฮะมันก็จะ แบบนี้ประมาณนี้แต่เห็นไหมฮะผมเล่นยังไงมันก็ไม่ดัง ไม่ดังออก ลำโพงเนื่องจากตัวนี้มันต้องใช้การมอนิเตอร์เสียงจากแอปพลิเคชันเท่านั้นนะฮะถ้าเราเล่นพวกอย่างเงี้ยถ้าเราอัดเสียงเข้าไปใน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 วิดีโอดังนะแต่เราไม่ได้ยินตอนที่เราเล่นด้วยมันไม่สามารถตัว วิดีโอตอนเราถ่ายมันมอนิเตอร์เสียงให้เราด้วยไม่ได้ประมาณนั้นอ่ะแอปพลิเคชันมันทำได้นะประมาณนั้นอ่ะผมยกตัวอย่างนี้ ให้เห็นภาพจะได้น้องจะได้ไม่สงสัยกันอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมเราเปิด GarageBand เข้ามานะผมเดี๋ยวเลือกรับสัญญาณก่อน สัญญาณสัญญาณ เห็นนะอ๋อ ปิด volume ไว้ ตรวจรับสัญญาณเสียง เข้ายัง อ่าเห็นไหม ได้แล้วนะอ่ามีสัญญาณเสียงเข้ามานี่คือเราต้องเล่นผ่านแอปพลิเคชันนะฮะนี่ นี่มันถึงจะมีเสียงออกจากช่องหูฟังของ iRig ประมาณนั้น กรณีนี้เท่านั้นนะถ้าเราอัดเสียงก็อัดเข้าไปในพวก GarageBand อะไรได้ อันนี้ในกรณีที่เราเล่นผ่านแอปพลิเคชันนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ที่จะมอนิเตอร์เสียงออกมาให้เราได้ยินเสียงได้ด้วย แต่ตอนนี้ผม จี ที อาร์ เอส เนี่ยมันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีเอฟเฟกต์ในตัวเดี๋ยวผมลองหาตัวตัวอื่น อันนี้คือเสียงมาผสมกัน <laughs> ผสมกันระหว่างเอฟเฟกต์ของกีตาร์กับตัวนี้นะ มันก็เลยมีเสียงแบบนี้ แต่ผมเปิดตัวเอฟเฟกต์ของกีตาร์มันเป็นแบบ น่าจะเป็นพวก เสียงอะไรเสียง clean ที่มีผสมกับ phaser มันก็เลยเป็นเสียงแบบนี้จริงๆเสียงเอฟเฟกต์ในกีตาร์ในตู้แอมมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะใน GarageBand เราก็สามารถเอา wireless เนี่ยมาใช้งานได้เหมือนกันนะเห็นภาพแล้วนะเดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้เปลี่ยนเสียงนิดนึง เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ อ่าแล้วผมใช้เสียงแตกของนี้ อ่าผสมกันมั่วเลยคราวนี้เนี่ยเสียงแตกกับเสียง clean ไหวไหม <laughs> เสียงไม่ไหวเลย อ่ะเห็นภาพเรียบร้อยนะสำหรับ การที่เราจะมอนิเตอร์เสียงผ่าน iRig ต้องเล่นผ่านแอปพลิเคชันนะฮะแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Tonebridge หรือว่า GarageBand มันก็จะสามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงให้เราได้ยินด้วยพร้อมกันได้นะแต่เราออกไปออกแอปพลิเคชันตัวนี้ไป มันอยู่ไหนอ่าปิดอ่าจากนั้นถ้าเราเข้าวิดีโอถ่ายถ่ายวิดีโอนะฮะ อ่าถ่ายวิดีโอแบบนี้นะ แล้วเราจะมอนิเตอร์เสียงในตอนถ่ายวิดีโอมันไม่ดังนะนี่นี่ เนื่องจากตัว โปรแกรมเนี่ยไอแอปพลิเคชันของกล้องเนี่ยมันไม่สามารถมอนิเตอร์เสียงได้เหมือนกับแอปพลิเคชันในเอฟเฟกของกีตาร์พวก GarageBand พวก Tonebridge นั่นเองนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาบอกวิธีกันว่าเราจะสามารถอัดเสียงเข้าไปในวิดีโอแบบนี้ได้ยังไงนะอันนี้ถ้าผมกดอัดมันเข้านะผมกดอัดเข้าเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเสียงเอฟเฟกจากตัวนี้นะจากกีตาร์ ที ที อาร์ เอส นะผมจะเปิดอัดเสียงเข้าไปนี่แต่เราไม่ได้ยินเสียงนะต้องบอกว่างั้น อ่าเราได้ยินเสียงแค่นี้เสียงที่เราเล่นเปล่าๆเนี่ยข้างนอกอ่า แต่ตอนเนี้ยมันมีเสียงอยู่ข้างในแล้วนะฮะก็คือเรามอนิเตอร์ไม่ได้ยินพร้อมกันไม่ได้แค่นั้นเองอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง นี่เห็นไหม เห็นไหม เสียงโคตรดัง อ่าเห็นภาพหรือยังนะฮะสำหรับวิธีการตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลบทิ้งไปก่อนเพราะว่าเมมผมมันน้อย <laughs> อ่ะโอเคจากนั้น ส่วนใหญ่ผมว่าคนที่เอาไปใช้งานผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับพวก Facebook พวกอะไรอย่างเงี้ยมัน มันก็ไม่น่าจะมอนิเตอร์เสียงได้เหมือนกันนะถ้าเราจะเล่นแบบนี้เราก็จะต้องหาวิธีการที่จะเอาสัญญาณ output เข้าไปใช้งานแต่ว่าตัวที่เราฟังเสียงมันต้องมอนิเตอร์เสียงด้วยเครื่องมันอยู่แล้วประมาณเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพก็แล้วกันนะผมขอวางกีตาร์แป๊บหนึ่ง อ่ะแบบนี้ไม่ต้องตัดเลยอ่ะ วิดีโอออกไปแล้วกัน ตัวนี้ไม่ต้องสนใจละเพราะว่ามันไม่สามารถมอนิเตอร์เสียงได้แล้วนี่นะ ตัวสายที่เราเสียบช่องหูฟังของ iRig เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันละเพราะว่า เสียงที่มันมาเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ มอนิเตอร์ไปพร้อมกันถ้าเราจะ เล่นนอกแอปพลิเคชันนั่นเองนะแบบนี้เอาให้ไว้ก่อนอ่ะนี่ไม่ต้องสนใจมันไม่ติดนะแต่ว่าเราจะฟังเสียงได้อย่างไรอัดเสียงเข้าไปในวิดีโอแบบนี้นะ iRig ตรงนี้ไม่ต้องมาทำอะไรมันเราแค่ต้องการหา Input เข้าไปแค่นั้นเองนะเราจะมีอุปกรณ์อื่นๆที่เราจะใช้งานเช่นอ่าผม จะทำไงก็ได้ให้ผมได้ยินเสียงมาก่อนตั้งแต่แรกแล้วแล้วเอา Output ที่เหลือ ที่เราได้ยินเสียงไปพร้อมกันอ่ะมาเสียบเข้า iRig ก็แค่นั้นเองนะเช่นเราเล่นผ่านตู้แอมกีตาร์ที่มันมีช่อง phone นะเราเสียบ Input แล้วก็เอา Output ของช่อง phone อ่ะมาเสียบเข้านี่เราก็ได้ถือว่าเราได้ยินเสียงกีตาร์ตู้แอมไปพร้อมกันแล้วใช่ไหมประมาณนั้นก็ลักษณะเหมือนผมที่จะทำอตอนนี้ถ้าเราใช้ เอาไงดี เอ่อ สายแจ็คปกติดีกว่าอ่าแบบนี้นะที่ผมทำบ่อยๆผมจะทำแบบนี้นะที่อัดเสียงเข้าไป ผมจะเข้ากับ Audio Interface นะฮะแบบนี้อ่าผมขอย่อนิดนึงจะได้ไม่ต้องวัดตัด นี่นะ มี Audio Interface อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่แบบนี้ ก็ ผมปิดเลย Wireless ผมไม่ใช้ละ อ่าเรารู้กันว่า มันจะใช้ Wireless อะไรก็ได้นะ ผมก็จะเอา output ที่เราจะใช้งาน output ตรงนี้คือช่อง phone นะฮะช่องหูฟังนะฮะ ปั๊บออกถอดออกมาใช้แจ็ค mono นะฮะ ขอสายก่อน โอ้ นี่ อ่ะนี่นะ สายแจ็ค mono ก็สายกีตาร์ธรรมดานี่แหละ ออก output ช่อง phone คือช่องหูฟังเพื่อเราจะใช้สัญญาณตัวนี้ให้เป็น output แค่นั้นเองแบบนี้นะลักษณะคล้ายๆกันใครลองนึกภาพตามไปแล้วกันหรือเราจะมีมิกเซอร์อะไรก็ได้นะแต่นี้ถือว่าเป็น preamp ลักษณะเดียวกับมิกเซอร์นั่นเองนะที่เราจะใช้งานนะแต่ว่าตอนนี้ผมจะสามารถเล่นกันกับคอมพิวเตอร์ได้ก็คือเราจะใช้เสียงจาก ตัวคอมพิวเตอร์มาเล่นแล้วก็เล่น cover เข้าโทรศัพท์ได้เลยนะมันง่ายนะผมว่าอย่างนี้มันง่ายกว่านะโอเคอีกขั้วหนึ่งเราก็ไปเข้า iRig นะฮะนี่ ผ่านมา เข้าขั้ว Input ของ iRig นะฮะแค่นี้เอง ทีนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องการมอนิเตอร์เสียงแล้วเนื่องจากเสียงที่ได้ยินมันออกมาจาก Audio Interface ของผมนะฮะประมาณนั้นที่ผมทำก็คือทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะสามารถอัดเสียง Cover อะไรก็ได้หมดอะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเปิดในคอมพิวเตอร์นั่นเอง อ่ะแบบนี้ อุ๊บอ่าเรียบร้อยได้แล้วนะอันนี้ เข้าโทรศัพท์ก็มีแค่นี้เส้นเดียวเนื่องจากออกจากช่อง phone นะช่อง phone ของ Audio Interface นะจากนั้นเราก็หา สายเสียบกีตาร์เหมือนเดิม อันนี้เราจะใช้ แจ็คธรรมดาเสียบเข้าไปในกีตาร์ได้เองนะฮะอ่าเสียบปุ๊บนี่ ทีนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องการมอนิเตอร์แล้วเนื่องจากเครื่องนี้มันดังอยู่แล้วถูกไหมมันดังก่อนแต่เราใช้ output ของมันอีกเส้นหนึ่งก็คือช่อง phone เอาสัญญาณเข้ามาใช้งานนั่นเองนะแค่นี้ง่ายๆอ่ะจากนั้นผมก็เสียบกีตาร์เข้าไป อ่า อ่าอันนี้คือเสียงกีตาร์ผมที่เสียบเข้าไปใน Input ของ Audio Interface แล้วนะเรียบร้อยจากนั้นผมก็จะเปิดโปรแกรม ปิดนี่ก่อน เดี๋ยวแบตหมดอ่า เปิดโปรแกรมเล่นได้เลยอ่าอันนี้สำหรับ iRig พวกอะไร Neural ดี เอส พี อะไรอย่างเงี้ยสามารถเปิดเล่นเพราะว่าเราใช้คอมพิวเตอร์เล่นผ่าน Audio Interface อีกทีอันนี้ ผมผมผมมีอุปกรณ์แบบนี้แหละมันก็เลยดูง่ายเอ้ยไอ้มันไปไหนวะอ่าอยู่นี่ อ่าโอเค นี่เราจาก control เสียงความดังของมันได้ก็จากนี้เลยเราอยากให้ดังหรือเบาก็ control ได้จากช่องหูฟังนี้เลยนะฮะเพราะเราเสียบช่อง หูฟังอยู่นะฮะเปิดดังเปิดเบาก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดเยอะเลย ประมาณนี้มันก็จะเข้าในโทรศัพท์ได้ เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวโทรศัพท์มันอยู่นี่แล้วคราวนี้มันห่างกันละ อืมอ่ะอยู่นี่นะ เห็นภาพอุ้ยนั่นปุ๊บลงไปโอเคเตี้ยลงมาเลย <laughs> ดีกว่านะ จากนั้นเราก็ มันจะเห็นไม่เห็นหน้าผมมันจะโฟกัสแต่โทรศัพท์แล้ว อ่ะ จะได้เห็นในภาพด้วยกันตอนนี้ผมจะเปิดโปรแกรมเล่นนะฮะพวก Neural ดี เอส พี กับ สัญญาณ Audio Interface นะฮะ อ่า นี่นะเสียง เสียงนี้ก็จะเข้าไปในโทรศัพท์เลย ตอนนี้เรามอนิเตอร์เสียงเรียบร้อยแล้วนะ เนื่องจากเราใช้ผ่าน Audio Interface อ่าผมจะถอยนี่หน่อย ไม่งั้นมันไม่โฟกัสผม อ่ะจากนั้นเราจะอัดวิดีโอใช่ไหมเปิดวิดีโอได้เลย นี่ เปิดวิดีโอจากกล้องได้เลยนะ กดอัดวิดีโอไปเลย ปึ๊บ นี่ ถ่ายตอนเราเล่นดีกว่า อ่ะผมจะหันมานี่ ก็คือนี่เสียงมาจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะ ประมาณนั้น โอ้ สายมันติดกัน อ่ะ เอ๊ะอ่ะถ่ายผมตอนเล่น อัดอยู่นะ อ้าวหลุดซะแล้วมั้งเนี่ยอ๋อเปิดลืมเปิดเสียง อ่ามอนิเตอร์เสียงด้วย Audio Interface จบนะได้แล้วนะ อันนี้คือได้เสียงจาก Audio Interface นะฮะ ที่เราเล่นนะจากนั้นเราจะเปิด backing track อะไรเล่นก็เล่นไปอ่ะเดี๋ยวผมเอาเปิด backing track เล่นไปพร้อมกันเลยดีกว่านะวิดีโอทีเดียวไปเลย จะได้อันนี้พอเรามี Audio Interface เปิดกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว อ่า เปิดไป หา backing track เล่นอ่า ก็เหมือนเราทำ cover นี่แหละ อัดเสียงเข้าไปเลยง่ายดี อ่าไม่ต้องสนใจเรื่องการมอนิเตอร์เสียงผ่านในนี่แล้วเห็นไหม ไอตัว iRig นะ ไม่ได้เสียบช่องหูฟังเลย อ่าเดี๋ยวผมอัดสั้นๆให้ดู อ่าโอเคได้แล้วนะ เดี๋ยวปิดวิดีโอเปิบ อ่าจบ ได้เรียบร้อย เบาเสียงวางกีตาร์ก่อน แล้วเรามาฟังเสียงกัน ผ่านโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวผมถอดต้องถอดแจ็คนะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะฟังเสียงมันเราต้องฟังเสียงผ่านลำโพงของโทรศัพท์นั่นเอง ถ้าใครจะอัปโหลดเลยก็อัปโหลดไปเลยนะฮะอัปโหลด ออก YouTube หรืออะไรก็รีวอะไรก็แล้วแต่นะอัดสั้นๆเอาไว้ ได้เหมือนกันผ่านแอปพลิเคชันแน่อย่างนี้นะ ก็ได้วิดีโอเรียบร้อยแล้ว มองไม่เห็นที่แบบนี้ อ่านี่ที่ถ่ายเมื่อกี้ เปิดเสียงหน่อย เห็นไหมมันไม่มีเสียงอื่นเข้าเลยอ่าเสียงที่ผมพูดพวกอะไรมันก็ไม่เข้าอยู่ในนี้นะเห็นไหม มันจะได้ยินเสียงเฉพาะตอนผมเล่นกีตาร์เท่านั้นนะ นะ อ่าดังไหม ไม่มีเสียงพูดอะไรเข้าไปเลยเพราะว่ามันใช้สัญญาณจาก Audio Interface เท่านั้น นี่ วิธีการก็ประมาณนี้นะที่ผมใช้งานอยู่ แล้วก็วิดีโอเนี้ยไปใช้งานได้เลยอัปโหลดอะไรก็แล้วแต่นะตามความต้องการผมพูดอะไรมันก็ไม่ได้ยินเห็นไหมไม่มีเข้าโทรศัพท์เลยนะแม้แต่นิดเดียวจะมีแค่เสียงที่เราเล่นเนื่องจาก output ที่ออกมาเนี่ยมันมาจาก Audio Interface เท่านั้นนะฮะมันไม่ได้ได้ยินเสียงตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟนกับกล้องภายนอกนะฮะที่บอกว่าอันนี้ผมจะเปิดเล่นพร้อม backing track ไปเลยฮะจะได้เห็นภาพเห็นไหมดูนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เผื่อเป็นไอเดียให้กับน้องๆเออคลิปนี้มันจะยาวไปไหมหรือว่าจะให้ต่อ กับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเลยนะ อ่าเห็นไหมแล้วนี้เราได้ยินเสียง backing track ในคอมพิวเตอร์นะอ่าได้แล้วขึ้นมาแล้ว อ่าเสียงก็ดีเลยไม่มีปัญหา อ่า โอเค เห็นภาพแล้วเนาะสำหรับวิธีการใช้งาน เวลาที่เราจะมอนิเตอร์เสียง จาก ตัว iRig นะ ถ้าจะมอนิเตอร์เสียงด้วยแอปพลิเคชันสามารถทำได้เสียบ iRig ออกได้เลยนะฮะอ่าแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะอัดเข้าวิดีโอ กล้องวิดีโอโดยตรงไม่ได้นะ มันมอนิเตอร์ไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการที่จะมอนิเตอร์จากตัวอื่นมาแทน แล้วก็ใช้สัญญาณที่หลงเหลืออยู่ สัญญาณที่ยังเหลืออยู่ นอกจากที่จะต่อออกลำโพงแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่อง phone ที่ผมใช้นะฮะช่องหูฟัง มันว่างอยู่แล้ว เอาสัญญาณจากหูฟังเนี่ยมาใส่ในโทรศัพท์แทนนะ อย่างนี้เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียง เราได้ยินเสียงตอนเล่นแน่นอน และเสียงที่เข้ามามันจะไม่มีเสียงที่เราพูดเข้าไปด้วย เนื่องจากถ้า iRig ทำงานได้ถูกต้องตรงขั้วมัน มันก็จะรับสัญญาณเข้าเพียงแค่ไมโครโฟนเท่านั้น ก็คือถ้าเราต่อตรงสาย output จากช่องหูฟังเข้ามาใน iRig เรียบร้อยแล้ว มันจะได้ยินเสียงเฉพาะในสายนี้เท่านั้น มันจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเข้าไปนะ ถ้าได้ยินเสียงภายนอกเข้าไปแปลว่าโทรศัพท์ของเรา มันยังเป็น ไมค์ไมค์ของกล้องของโทรศัพท์ยังอัดอยู่แปลว่า iRig ยังไม่ สามารถต่อติดประมาณนั้นนะอันนี้คือข้อสังเกตนะฮะหลักๆแล้วอ่ะมันก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการมอนิเตอร์เสียงแล้วก็เรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ wireless นะ wireless มาเสียบก็ใช้ได้อันนี้ผมลองใช้ wireless กับของกีตาร์ตัว ที ที อาร์ เอส ที่เป็น wireless นะไม่มีปัญหาเลยนะมันก็อัดเสียงเข้าอยู่แล้วมันไม่มันไม่ได้แตกต่างกันกับสายเนื่องจากมันไร้สายนั่นแหละไร้สายกับมีสายแค่นั้นเองนะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ wireless ของแต่ละท่านมันจะหน่วงจะช้าจะอะไรหรือเปล่านั่นเองนะมันก็ต้องไปดูที่ตรงนั้นนะประมาณนั้นอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้สามารถทำงานได้เหมือนเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะลักษณะ ที่เราจะมาใช้เสียบกับโทรศัพท์แบบเนี้ยแล้วก็อัดเสียงอ่ะ เข้าอ่ะอัดเสียงเข้า วิดีโอก็ทำได้แต่ เนื่องจากตัวเนี้ยพอร์ตมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะมันไม่ใช่เป็น ไม่มีเป็น ช่อง แจ็คอ่าช่องแจ็คใหญ่ละแจ็คเท่าไหร่ หกจุดห้า มิลหรือ หกจุดสาม มิลแจ็ค mono อ่ะหัวแจ็ค mono ไม่ใช่แล้วใช่ไหมเพราะว่า iRig มันเป็นแบบหายไปไหนวะ <laughs> อ่ะนี่เห็นภาพเห็นป่ะ iRig มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นช่องแบบนี้ส่วนไอ้นี่มันเป็นแบบนี้อ่าเป็น ยู เอส บี ไอ้นี่เป็นเป็นที่แบบอ่าชาร์จแบตอ่าสามารถต่อแบตเตอรี่เข้าไปชาร์จระหว่างใช้งานได้อ่ะ ลักษณะจริงๆเขาเอาไว้ทำกับ Audio Interface นะฮะเสียบ Audio Interface ทั่วๆไปที่รองรับพวก โทรศัพท์แต่ละรุ่นอาจจะมีความแตกต่างกันนะอาจจะไม่ได้แต่ Apple iPhone ทำได้แน่นอนนะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว ลักษณะถ้าเราจะมาอัดเสียง ตัวนี้มันเชื่อมต่อกันได้นะผมลองดูแล้ว ถ้าเราไม่ต่อคอมพิวเตอร์นะ หรืออะไรหรือ Audio Interface ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Audio Interface ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ร่วมกันได้นี่กับไอ้นี่นะ ผมลองใช้นี้ดูมาไลฟ์สดอะไรได้มีปัญหานะฮะลักษณะจะก็จะคล้ายๆกันกับที่เราต่อ iRig อย่างอย่างที่บอกคือขั้วไม่ตรงกันแบบนี้นะผมก็ต่อแบบนี้เลย เดี๋ยวออกไปก่อนลบไอ้นี่ก่อนนะลบวิดีโอเมื่อกี้ พอเมมผมมันเต็มอ่ะนี่เสียบเข้าไป ปึ๊บนี่ ขั้วตรงนี้ที่เราจะเอาไว้ใช้งาน ถ้าเราไม่ได้ต่อ Audio Interface ต้องบอกว่า Audio Interface บางตัวไม่ support หรือบางตัว support มันก็ต้องไปหาข้อมูลกันเองนะอันนี้ผมไม่ได้ลงลึกว่าตัวไหน support หรือไม่ support อ่ะแต่ตัวนอกเนี่ย ตัวนี้มัน วี แปด เอส เดี๋ยวผมหาสายก่อน นี่ วี แปด เอส มันลักษณะเหมือนที่มันต่อคอมพิวเตอร์ได้ตัวนี้เหมือนกันเลยนะฮะ เพราะว่าช่องที่เหลือเราคือ ยู เอส บี จาก ตัว Lightning ตัวนี้ อ่าเราก็ต่อเข้า ติดเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ที่เสียบใช้ตัว เอ่อเขาเรียกว่า Audio Interface เหมือนกันนะตัวนี้ Interface Lightning นะฮะตัวนี้ที่เป็นคู่อย่างนี้เป็นของแท้นะฮะ ก็ต่อกับ วี แปด เอส ยุ่งยากนิดนึงเนื่องจาก อันนี้เสียบช่องคอมพิวเตอร์นะฮะที่เขียนว่าคอมพิวเตอร์นะขั้วนี้ผมไม่แน่ใจว่าบางทีผมก็เสียบไลท์มันก็ติด เปิดปิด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 ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เสียบถอดเสียบถอด จนมันติดนะมันติดเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็นเหมือน Audio Interface ได้นะครับแต่ปรับไลท์อะไรก็แล้วแต่ได้แต่ที่ผมเคยบอกไปว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ เอาเอฟเฟกต์มาเล่นหรือจะเล่นเพลง backing track ผ่านบลูทูธอัดเสียงเข้าวิดีโอได้ เช่นกันนะอันนี้คือเปิดกล้องวิดีโออยู่นะเห็นไหม ยืดขึ้นนิดหนึ่ง ว่าจะต่อติดก็พักหนึ่งเหมือนกันอ่ะนี่ พอเรากดมันจะไม่ต้องไม่มีเสียงตริ้งอ่ะ นี่เห็นไหมเงียบกริบเลยนะไม่มีเสียงแล้วนะโอ้จะเปิดเสียงอะไรเข้าไปก็ได้นี่มันมีเสียงที่เป็น sound effect อยู่ อ่าเปิดเสียง sound effect เข้าไป อ่าเราไม่ได้ยินนะข้างนอกแต่มันจะอยู่ในโทรศัพท์ โอเคหยุดดู ลองเปิดเสียงฟังดูเช่นกันถ้ามันต่อเข้าเราต้องถอดสายออกนะฮะถึงจะฟังเสียงได้ถอด อ่า เปิดเสียงดู นี่เห็นไหม อ่ามีเสียงอยู่แล้วเห็นไหมเสียงที่เรากดอยู่ในเครื่องเมื่อกี้ อ่า อ่าประมาณนี้นะเห็นภาพก็ไปประยุกต์ใช้งานเอาสำหรับคนที่มีอุปกรณ์ ที่แตกต่างกันไปนะฮะสำหรับตัวนี้ อ่ะ นี่ตัวนี้ต่อ Audio Interface ก็ได้นะฮะหรือต่อตัว วี แปด เอส ที่เป็น Interface แบบว่างานจีนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้องถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกหน่อยนะฮะก็จะอาจจะยุ่งยากนิดนึงส่วน Audio Interface เครื่องใหญ่ๆอาจจะต้องจ่ายไฟให้มันเพิ่มนะฮะเมื่อกี้โทรศัพท์ผมก็แบตเหลือน้อยผมก็เลยต้องชาร์จแบตเข้าไปด้วยเมื่อกี้นะนี่ต่อร่วมกันไป นี่ขั้วมันมันมีต่อให้ต่อชาร์จแบตไปด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ก็เป็นลักษณะการแปลงขั้วอะแดปของอะแดปเตอร์ของ Audio Interface อีกทีนี่นะลักษณะที่เราจะใช้งานก็ทำได้แบบนี้เลยนะหลักๆที่เราจะเช็คว่ามันเข้าโทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์แล้วอย่างก็คือว่า กดอัดมันต้องไม่มีเสียงติ้งติ้งติ้งอ่ามันเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะอันนี้เราไม่ได้ต่ออะไรนะมันต้องดังแบบนี้ นะมันมีเสียง ติ้งอ่ะติ้งติ้งติ้งเนี่ยคือเสียงของโทรศัพท์เองนะแต่ถ้าเมื่อเราต่อติดเมื่อกี้มันก็จะเงียบกิ๊บไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยแปลว่าไอ้ตัวแปลงสามารถใช้งานได้แล้วนะ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องในรูปแบบของสองรูปแบบระหว่างเอ่อ iRig กับ ตัวนี้นะฮะตัวแปลง iRig แล้วก็ตัวแปลง คู่กันนะ ที่เป็น Lightning นะฮะ ก็ลักษณะการทำงานก็จริงๆไอ้นี่มันทำงานได้มากกว่าเยอะแต่ว่ากว่าจะต่อติดก็ค่อนข้างที่ต้องสลับไปมาอยู่เหมือนกันกว่าจะเข้า interface กับตัวนี้แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ support จริงๆมันก็จะเข้ากันง่ายกว่านี้ไอ้นี่เราไปต่อกับตัวอื่นๆที่มันจะ ค้นหาสัญญาณเจอสัญญาณเสียงเมื่อไหร่มันถึงจะ เริ่มทำงานนะจะต้องเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆประมาณนั้นจนกว่าจะเจอนะ <laughs> จะยุ่งนิดนึงแต่ iRig ก็คือมันเล่นเรื่องเกี่ยวกับ audio อย่างเดียวเลยนะฮะสัญญาณเสียงอย่างเดียวไม่มีตัววงจรอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องข้างในนี่มีวงจรอยู่นะฮะมันก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าประมาณนั้นไอ้นี่เป็นแค่ตัวแปลงก็จะทำงานได้ง่ายกว่าแล้วก็ราคาก็ถูกกว่าแต่ตัวแปลงนี้ก็ ในร้านก็ขายสามร้อยเก้าสิบนะฮะ iRig อีก iRig ถ้าแบบของดีๆหน่อยก็ร้อยกว่าบาทใช่ไหมก็ลงทุน ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทอ่าแต่ส่วนตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะก็ต่อกับ Audio Interface ใครจะอัด เพลงอัดอะไรเข้า iPad หรือ โทรศัพท์ Apple อะไรอย่างเงี้ยก็ ผมผมไม่ค่อยถนัดเรื่อง <laughs> เรื่องการอัดเสียงเข้าไปในโทรศัพท์หรือ iPad เท่าไหร่ผมผมก็จะทำผ่านคอมพิวเตอร์มากกว่านะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเนาะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับยาวมากหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ